เงียนอยู่อ่ะ
ใช่คุณอ้วนกับคุณจี๊ดหรือเปล่าคะ
ใช่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ไม่เมื่อกี้
คุณจี๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีอะเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้นะ
ทุกคนลุก
แล้วก็ บอกว่า
ทุกคนลุก
แล้วบอกว่าไอ้หน้าใครจูบ
น้ำตาจะไหล
เนี่ยพี่ยืนตรงเนี้ยแล้วก็แบบว่าเอ๊ะหน้าใครจูบอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดไงว่าจะเจอ
โอ้ยน้ำตาหนู
กลับมาแล้วเหรออยู่เมืองไทยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ โอ้ยหนูไม่คิดว่าหนูจะเจอจู่ๆวันนี้หนูอยากมาเมกา
เหรอ
หนูอยากไปหา บ้านคุณหญิงหนูพูดจะพูดกับคุณหญิงสุคนหนูไปบ้านคุณหญิงด้วยค่ะกับแม่กับ
หญิงไหน เอามา ทำไงวะ ทำไงวะ
คุณอ้วนค่ะเมื่อก่อนก็คุณอ้วนสุดยอดแล้วตอนนี้
น้าถ่ายให้ น้าถ่ายให้
นี่ได้คุณน้ำตาจะไหล
เออ
น้องคุณยายให้คุณยาย
เจ้านายเก่าที่พูดถึงประจำไลฟ์สดก็จะพูดถึงคุณอ้วนวันนี้สากับคุณเรือโทตองปิวจะพูดถึงทุกท่านทุกวันเลย
เหรอเหรอเหรอ
จำได้ไหมที่คุณ
ใช่ครับ
ใช่ได้รู้ถ่าย
ยายพูด
คุณยายพูดถึงตลอด
รูปให้
อ๋อเออ
ถ่ายรูปเหรอคะ
จ้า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 
หนึ่งสองสาม
นะ เลิกสูบบุหรี่แล้วอ้วนเนี่ย บุหรี่ไม่สูบแล้ว ไม่ไหว แก่แล้วไง
คุณอ้วนเลิกสูบบุหรี่แล้วคุณต้องกินกาแฟกับโกโก้หนู หนูเอาไปให้
เหรอ เหรอทำกาแฟเหรอ
ใช่ ใช่กาแฟกับโกโก้ค่ะของหนูแบรนด์ของหนูเองโกโก้จากเม็กซิโกค่ะ
โกโก้มาจากไหน โอ้ พี่น่ะชอบกินโกโก้
โกโก้ไม่อ้วนหนูพูดถึงหนูยังไป search หาให้หนูตายหนู search หาเรือโทตองปิวชะลออยู่หนูอยาก
อ้าวเราไปซื้อที่ไหนอะโกโก้
โกโก้ ในรถเราไม่มีเหรอ
สั่งในเพจไม่มีค่ะในรถเราไม่มี
ไม่มีครับ
หนูคุณอ้วนต้องเอาที่อยู่ให้หนูหนูจะให้น้องก็ขับรถไปให้
อ่า
ที่อยู่เหรอ
ค่ะโอ้คุณอ้วนก็เหมือนเดิมสวย
ส่งทาง inbox เอ้ยส่งทาง
ไม่ต้องส่งทางเขียนตอนนี้แหละจะไปส่งทำไม
อ๋อ
inbox
อ๋อเหรอไม่ใช่
เดี๋ยวคุณอ้วนก็ส่งให้แล้วก็เอาไปเลย
จริงๆ
อ๋อ
ท็อปกลับไปเอาอยู่บ้านให้ก็ได้นะ
ฮะ
เอาอยู่บ้านมาให้
ไม่
ไม่เพราะว่า
ขอที่อยู่คุณอ้วนแล้วส่งไปเลยไม่ต้องไอ้นี่เยอะ
อ๋อโอเค
เออ
ป้าคุณจิต
ไอ้นี่ลูกเหรอหรืออะไร
อันนี้
แอดมิ
หลาน
แอดมินค่ะแอดมินอันนี้เป็น
นครับแอดมินคุณยาย
เป็นแม่บ้าน
น้องทำงานอยู่กับหนูแม่บ้าน
อ๋อน้อง
ค่ะ
น้องแม่บ้าน
ลูกสาวหนูก็มาเรียนที่นี่ค่ะที่นี่สามี
เหรอ
สามีคนสวีเดน
เออเออเออ
ไม่ใช่คนอังกฤษที่หนูโทรไปหาคุณอ้วนเมื่อก่อนใช่ไหม
เออเออ เออเออ
คนสวีเดนค่ะ
อันนี้โอเคไหม
ป้าแล้วลูกสาวก็เรียนอยู่ที่นี่อุ้ยน้ำตาจะไหล
เออ เราก็ยืนเมื่อกี้นะเมื่อกี้ยืนตรงเนี้ยเฮ้ยผู้หญิงคนนี้หน้าเหมือนจุ่มมากเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยทำไม
แต่ไม่คิดความที่มันไม่คิดว่าจะเจออะ
ค่ะ ได้
มันจะเป็น
วันหนูเมื่อเช้าหนูนั่งสมาธิหนูว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับฉันหนูก็เอ๊ะ
เออวันเนี้ยวัน
ไปเมกาดีกว่าหนูมาทำคอนเทนต์หนูมาทำคอนเทนต์แบบว่าทำอะไรปุ๊บอันนี้ใส่กล้วยนะคะเนี่ย
เออ เหรอ
หนูใส่กล้วยข้างในให้มันตลกหนูก็เลยจะมาทำคอนเทนต์กับน้องมัน
อ๋อ
ดูสิคุณอ้วนหนูกลายเป็นคนผีบ้าตลกไปแล้วเนี่ย
เออไม่มีหัวเราะ
อะไรมีความสุขนะ
7-8 เมตร เออก็ดีนะจูมทำอะไรก็ทำเนาะ อะไรที่มันดีเราก็ทำไปเออเราก็ต้องอยู่อ่ะเลี้ยงลูกให้ดีนะ
ค่ะ ลูกสาวหนูน่ารักพูดภาษาอีสานภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาสวีเดนตอนนี้เรียนโคเรียภาษาเกาหลีเขาชอบเกาหลี
เออเราก็รู้เนี่ย
ค่ะ
เออว่าอะไรดี
ใช่ค่ะ
ทำให้กับลูกกันแหละ
ใช่หนูยังขอบคุณหนูขอบคุณหนูไปอยู่กับคุณหญิงหนูไปอยู่กับคุณอ้วนหนูไปอยู่ที่ไหนหนูเก็บมาเป็นความรู้หนูหมดปัจจุบันเนี่ยหนูขอบคุณที่ประสบการณ์ชีวิตหนูได้ความรู้จักหนูพูดตลอด คุณวนิสาศรีสุวรรณคุณตองปิวจะรออยู่หนูจะพูดหนูไปไลฟ์สดนะแฟนคลับหนูอยู่บางนา
เออ ได้
ยายนี่เธอจะต้องไปหาสถานีตำรวจเธอก็ไปบอกสถานีตำรวจสิว่าคุณหญิงสุวรรณจะรออยู่ที่ไหนแฟนคลับหนูแถวนั้นช่วยหนู
เหรอเหรอเหรอ
ค่ะ โอ้
เออเออ
คุณคิดมาก่อนล้อหลอกกับคุณอ้วนนี่สุดยอดนะคะ
เออเออ
ขอบคุณ
อ้าวลุกขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
เออ
ดีใจ
เอาเบอร์โทรศัพท์ไหม
อ่าก็ได้ค่ะ เออหนูจด
บนโทรศัพท์
ได้หนูกด
คุณอ้วนเขียนที่อยู่ให้ก็ได้เขียนน้องทำนี่ก็ได้เอาข้อความอะส่งในข้อความเรานะลูก
ไหว้
มันเหมือนกับอะไรมีมา confirm ให้หนูมาวันนี้
วันนี้วันไหว้นะ
หนูก็แต่งตัวอย่างนี้ไปสูไป
เออ
หนูเห็นข้างหลังแป๊บไอ้ชอบมึงรีบตั้งกล้องเจ้านายกูแน่ๆเลยมึงตั้งกล้องเลยนะเป็นคุณอ้วนแน่ๆเลยพอเห็นเอ๊ะคุณอ้วนมากับพ่อเขาหรือเปล่า พอไปดูใกล้คุณจี๊ดคุณจี๊ดหรือเปล่าคะ
เออ
ไปจำท้ายทอยคุณอ้วนได้จำสายตาจำคิ้วจำอะไรคุณอ้วนได้บุคลิกคุณอ้วนเป็นแบบนี้ใช่แน่ๆเลย
เออ
ค่ะ
โอ้ดีใจ
ดีใจ
นะนะผมไม่เอา
เออโชคดีนะ
ดีใจ ในที่สุด
ในที่สุดก็ได้เจอ
ในที่สุดก็ได้เจอฉันพูดตลอดเวลาคนแรกคือคุณหญิงฉันจะพูดหาคุณอ้วนวนิสาศรีสุวรรณ ได้บททดสอบชีวิตมามากที่สุดเลย
ก่อนก่อน
โชคดี
ก่อนก่อน
ค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวก็คงได้เจอกันจ้ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โชคดีนะจูม
เจ้าค่ะ
ก่อนเดี๋ยวคุณยายก่อน
อ๋อ โชคดีโชคดี โชคดีนะ กูไม่เอาแป้ง
ขอ
เอาแป้งเอาเปื้อน
ค่ะ
โอเค เนี่ยมองตากันก็รู้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จูมจัดออกไหม
ค่ะดีค่ะ
แบบนี้เขา
สวัสดีลูกสวัสดี
เจ้านาย confirm ฉันนะคะว่าฉันจัดดอกไม้อยู่กับเจ้านายคนนี้ฉัน
คุณยาย
อุ้ยสูงมันนี่ก็วันที่ดีแท้
เออคุณยาย
กูอยากให้ได้อยากให้
แม่มาตอนแม่มาจุดนี้ด้วยเมื่อกี้
ยายอยากให้เอ้า
หันหน้าไปพอดีนะบ่แม่นคุณยายหันหน้าไปพอดีเห็นเรา
ถ้าไอ้ย่ามันบอกถ่ายตรงนี้ก่อนใช่ไหม
เออ
เหมือนมีอะไรมาดนใจให้ไอ้ย่าบอกยายดีมานั่งถ่ายตรงนี้
ใช่
ถ่ายมังกรเห็นไหมเอ
ถ่ายมังกรก่อนเนี่ยก็แล้วยายจะไปกูจะไปลิฟต์อย่างเดียว
อ เออ ไปถ่ายมังกรก่อน
ตอนนี้แม่บ่ไปลิฟต์แล้วแม่นบ่
แฟนคลับคุณยาย
มาถ่ายลิฟต์อย่างเดียวทีนี้ฉันเห็น ทอยผมเขาฉัน
อ่า จำได้ไหมปะ
จำได้เรา
เอาไปอยู่น้ำเพลินโดด
อยู่น้ำเพิ่นโดนเราจะเป็นคนที่เคี่ยวเราจะเป็นคนที่
อ่า
อะไรไม่ค่ะไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
ถ่ายรูป
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่า ค่ะ
ได้ค่ะ
มามามาคนเข้ามาเลย ยายนี้
ยาย
มานี้ ยายนี้